สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ป้าจัน ช่องบ้านรักงานฝีมือและ DIY นะคะ วันนี้ป้าจันจะพามา DIY ขากางเกงนะคะ อันนี้เป็นขากางเกงวอร์ม ขากางเกงวอร์ม ขายาว ที่เพื่อนที่ทำงานของป้าจัน ฝากเอามาให้ตัดให้นะคะทำเป็นขาสั้นนะคะ แล้วทีนี้ ป้าจันว่า มันน่าจะเป็นกางเกงเด็กได้ป้าจันก็เลยจะมา ทำเป็นกางเกงเด็กนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆใส่ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เป็นขากางเกงวอร์มนะคะ ขากางเกงวอร์ม เราเริ่มจากการวัด ลงมากลับด้านก่อนได้ กลับด้านกางเกงก่อน นี่นะคะ เริ่มแรกเราวัดลงมา18 เซนนะคะ18 เซนติเมตรเรา mark ไว้ก่อนนะคะ mark ไว้ก่อน เราวัดจาก18 เซนนี้เข้ามา5 เซน ตรงนี้นะคะ5 เซน นะคะจากนั้นเราก็ขีดขึ้น ขากางเกงตรงนี้มันจะไม่เท่ากันนะคะเพราะว่ามันเป็นขากางเกงมันก็เลยไม่เป็นทรงตรง จากนั้นเราก็โค้งเป้านะคะ โค้งเป้า ใครมีไม้บรรทัดนกแก้วก็ใช้ไม้บรรทัดนกแก้วนะคะส่วนใครไม่มีเราก็หา นี้ป้าจันจะใช้วงกลมนะคะอยากจะใช้ อะไรก็ได้ที่มันเป็นทรงกลมมาโค้งนะคะ เราก็จะได้โค้งเป้า อันนี้เราก็ตัดเลย ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรากลับด้านก่อน ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้น วัดลงมา18 เซน วัดลงมา18 เซน มาร์กไว้ วัดเข้ามา5 เซน ตรงนี้ จากนั้นขีดเส้นตรงลงมาค่ะ แล้วก็โค้งเป้า ใครมีอะไรที่มันเป็นกลมๆโค้งๆนี่ก็สามารถมาทำได้นะคะ จากนั้นเราก็ตัด เราจะใส่ยางยืดนะคะ อันนี้จะเป็นกางเกงยางยืด จากนั้นก็เอาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ อีกชิ้นหนึ่ง มาสวมทับใส่กันนะคะ จากนั้น เรากลับด้านแล้วนะคะ กลับด้านมาแล้ว เอาอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกขาข้างหนึ่งไม่ต้องกลับตะเข็บนะคะ เอาสวมทับกันไปเลย สวมทับกันไปเลยนะคะ เห็นไหม ด้านถูก ด้านถูกกับด้านถูกมันจะชนกันนะคะ เอาตะเข็บให้ชนกัน จัดให้มันตรงกันนะคะ มันจะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้มันตรงกัน ให้ตะเข็บตรงกัน กลัวมันหลุดเราก็ใช้เข็มกัด กัดไว้นะคะ ใช้เข็มหมุดกัดไว้ ถ้ากลัวมันขยับเขยื้อนนะคะ ก็จัดให้มันตรงกัน ตรงนี้ก็จัดดึงให้มันตรงกันนะคะ เราจะกัดไว้หรือไม่กัดก็ได้นะคะ เวลาเราเย็บเราก็พยายามจับผ้าให้มันเท่ากัน เข้าหากันพอดี อันนี้เด็กประมาณ2 ขวบ 3 ขวบนะคะ ใส่ได้ จะเป็นเอวยางยืดนะคะ เราทำอย่างนี้เสร็จเราก็ไปเย็บรอบนี้นะคะ ไปเย็บกันค่ะ อาจจะดูมืดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆแต่ก็มองเห็นอยู่นะคะเราจะมาเย็บโดยรอบนะคะ รอบเป้า ตรงนี้
จะตัดด้านผิดตัดหมดผิดด้าน ไม่เป็นไรเอาออก เอาสักหนึ่งตีนผีก็ได้นะคะไม่ใช่มืออาชีพนะคะแต่ว่าก็พอแนะนำได้ค่ะสำหรับมือใหม่จริงๆอาจารย์ชอบงาน DIY ก็เลยเห็นเขาทำอะไรเราน่าจะทำได้ก็เอามาทำเอามาคิดนะคะมาทำตาม ไม่ค่อยได้เย็บผ้าเท่าไหร่นานๆถ้ามีเพื่อนๆที่ทำงานหรือ ลูกๆหรือแฟนที่บ้านอยากให้ซ่อมแซมถึงจะเปิดจากทีนึงนะคะ วิธีจับมันก็ชราภาพ เดี๋ยวเราจะมากลับดูนะคะเพื่อนๆ มาค่ะเรากลับเสร็จแล้วนะคะ
เราเย็บเสร็จแล้วนะคะเราเย็บ2ชิ้นติดกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมากลับดูนะคะกลับออกมา กางเกงเด็กง่ายๆค่ะเอาไว้ให้เด็กใส่เล่นอยู่บ้านเปื้อนดินเปื้อนโคลนนะคะ จากนั้นเราจะ ใครมีจับโพ้งก็โพ้งนะคะโพ้งตรงนี้เดี๋ยวป้าจันจะไปโพ้งแล้วเรามาใส่ยางยืดกันค่ะ เดี๋ยวเรามา ใส่ยางยืดกันนะคะ นี้ป้าจันใส่แบบง่ายๆนะคะต่อแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันต่อกันมันคง ไม่หลุดก็โอเคแล้ว แต่บางคนเขาต่อมืออาชีพ เป็นมืออาชีพเขาก็จะต่อสวยนะคะแต่ป้าจันต่อแบบนี้ง่ายๆ เราฝึกทำบ่อยๆนะคะถ้าเราเก่งเราก็ สามารถรับซ่อมแซมเสื้อผ้าเป็นรายได้เสริมได้นะคะ ตอนนี้ป้าจันก็ยังไม่เก่งแต่ก็ ทำให้ครอบครัวทำให้ลูกได้ทำให้ตัวเองได้ แก้เสื้อผ้าแก้ไขทรงเสื้อผ้าที่ เราใส่ไม่ได้แล้ว ให้เล็กลง ก็พอทำได้อยู่นะคะแต่ ยังไม่กล้าที่จะรับงาน แต่เพื่อนๆคนไหน มีจักรมีอะไรอยู่บ้านแล้ว ฝึกทำนะคะฝึกทำให้คนในครอบครัวอย่างเงี้ย เราก็สามารถสร้างเป็นอาชีพได้นะคะเพื่อนๆ ใส่ยางยืดแบบง่ายๆ
แป๊บเดียวเสร็จค่ะ ถึง10 นาทีไหมเพื่อนๆถ้าทำจริงๆ เอาไว้ให้ใครมีเศษผ้าก็สามารถตัดแบบนี้ได้นะคะ ไม่เด็กๆใส่เล่นอยู่บ้านเปื้อนดินเปื้อนโคลนนะคะ ประหยัดเราด้วย พอเราจะดึงยางเราปักเข็มก่อนนะเพื่อนๆเราปักเข็มก่อนไม่งั้นหลุด เข็มหลุดออกจากยางยืดเลยเป็นเรื่องเลยทีนี้แต่ก็ไม่ยากหรอกค่ะหลุดก็ใส่ได้เหมือนเดิมแต่อย่างเราเนี่ยเราไม่มืออาชีพนะคะเราไม่มืออาชีพมันก็จะไม่สวยงาม ก็ดึงให้มัน ตึงหน่อย กางเกงวอร์มเนี้ยใส่หน้าหนาวอุ่นสบายเลยเด็กๆมันนอก เสร็จแล้ว
กางเกง เด็กจากขากางเกงวอร์มผู้ใหญ่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายนิดเดียว เสียดายกางเกงนะ แล้วเอามาตัดให้เด็กใส่ได้ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าจันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ อภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ